ตายแล้ว ตัดเล็บทีไรอ่ะเล็บเบี้ยวทุกทีเลยทำยังไงก็บ้งไม่เคยปัง ตัดพลาดอ่ะเลือดออกอีก พับกบพบกับเครื่องตัดเล็บไฟฟ้าที่จะทำให้เล็บของคุณสวย ดูดีง่ายๆกับเจ้า Seemagic เครื่องนี้ Seemagic เครื่องตัดเล็บไฟฟ้าเครื่องนี้สามารถใช้ทั้งตัดทั้งตะไบในเครื่องเดียว ไหนเรามาดูในกล่องซิว่าให้อะไรมาบ้าง 1. ตัวเครื่อง Seemagic 2. สายชาร์จ USB Type C 3. แปรงทำความสะอาด 4. คู่มือ เครื่องตัดเล็บไฟฟ้าเครื่องนี้ใช้วัสดุเกรดดี น้ำหนักเบาเพียง 90 กรัมเท่านั้น ดีไซน์ช่องเปิดโค้ง พอดีกับปลายนิ้ว สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เรื่องความปลอดภัย Seemagic ออกแบบให้เกลียวตัดเล็บอยู่ภายใน ต่อให้เราเผลอเอามือไปวางไว้ด้านบนก็ไม่บาดแน่นอน บริเวณช่องตัดเล็บยังมีไฟ LED ส่องสว่าง เพิ่มการมองเห็นให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องขณะใช้งาน เสียงเงียบ กริบ เบามากๆ มาพร้อมช่องเก็บเศษเล็บด้านหลังที่สามารถเปิดทิ้งได้แบบนี้เลยค่ะ Seemagic บรรจุแบตเตอรี่ขนาด 600 มิลลิแอมป์ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมงด้วย USB Type C และแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน 3 ชั่วโมง เฉลี่ยใช้งานได้ 30 ครั้ง และ standby เป็นเวลาครึ่งปี โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้งานกันนะคะ วิธีการเปิดเครื่อง กดปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้ง เครื่องจะทำการเปิดเป็นโหมดตัดเล็บ อันดับแรกคือเราต้องใช้ให้ถูกด้านนะ ต้องให้ไฟอยู่ด้านบนแบบนี้ ไม่อย่างนั้นจะตัดออกมาได้ไม่ดี ลักษณะการใช้งานของเครื่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นการค่อยๆตัดเล็บของเราอย่างนุ่มนวล ให้ค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆ ด้วยเกลียวด้านใน ไม่เหมือนเวลาใช้กรรไกรตัดเล็บทั่วไปนะ ที่ถ้าใครไม่เซียนเนี่ย ตัดพลาดแล้วพลาดเลยนะจ๊ะ ความรู้สึกระหว่างการใช้คือรู้สึกว่ามันตัดได้นุ่มนวลและสามารถกำหนดความสั้นยาวด้วยการค่อยๆตัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ จากนั้นเราจะกดปุ่มอีกครั้งเพื่อปรับเป็นโหมดตะไบเล็บแบบละเอียด เก็บความโค้งมนให้สวยงามและเรียบมากขึ้น และผลที่ได้ก็คือแบบนี้เลยจ้า เล็บสวยโค้งมนที่ชอบมากๆเลยนะก็คือการตะไบค่ะ เนียนมากๆเลยไม่มีขอบแหลมคมๆออกมาเลยแอบรู้สึกอีกอย่างคือ เครื่องนี้นอกจากจะเหมาะกับคนทั่วไปแล้ว ยังเหมาะกับคุณแม่ๆที่มีลูกเล็กมากๆ เพราะ 1. มันเงียบ ตัดเล็บตอนลูกหลับไม่รู้แน่นอน 2. มันไม่อันตรายกับนิ้วน้องๆ ออกแบบป้องกันมาอย่างดี สรุปความดีงามของเครื่องตัดเล็บไฟฟ้า Seemagic Shopee ว่าดี ขนาดเล็กพกพาง่ายไปได้ทุกที่ เก็บความโค้งมนของเล็บได้เนียนมากๆ ปลอดภัยต่อนิ้วของเราแน่นอน ข้อสังเกตต้องใช้ความคุ้นชินในการตัดด้วยเครื่องนี้สักหน่อย เศษเล็บมีการกระจายบ้างระหว่างตัด หุย ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ใช้ได้ใช้ดีขนาดนี้ ถ้าตัดใจจากเขาไม่ได้อะมาตัดเล็บกับเราได้นะเธอ ใครที่สนใจสามารถตามไปช็อปกันได้เลยใน description ด้านล่างเลยนะคะสำหรับครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไร หรือใครอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าของรีวิวไวเวอร์ค่ะ